เปิดภาพล่าสุดน้องรีนา ลูกสาวออยเธอ โตเป็นสาวแล้ว สูงยาวเข่าดี เป็นคู่รักคนบันเทิงที่เพิ่งเลิกลากันไปไม่นานสำหรับออยธนา กับภรรยาสาวสวยเธอรวรี ปิดฉากรัก 8 ปี โดยเธอเป็นฝ่ายดูแลน้องรีนาเป็นหลัก โดยออยธนาและเธอรวรี แต่งงานกันหลังจากนั้นได้มีทายาทด้วยกัน คือน้องรีนา อารีนา เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2557 ก่อนที่จะครองรักกันมากว่า 8 ปีเต็ม และเลิกลากันด้วยเหตุผลส่วนตัว วันนี้น้องรีนาลูกสาวคนสวยของทั้งคู่ โตเป็นสาวน้อยในวัย 8 ขวบ แววนางแบบมาไม่น้อยเลยค่ะ ขายาวสวย แถมยังชอบโพสท่าถ่ายภาพอีกด้วย วันนี้เราจะนำภาพมาฝากกัน ไปชมจากภาพกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ